กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็ตอนนี้อยู่บนถนนนะครับเรากำลังเดินทางไปรับสุดหล่อนะฮะ กลับมาที่ศูนย์กัน วันนี้เราจะไปที่แถวเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ก่อนถึงโคราชนะครับคุณผู้ชมก็จะมีร้านหนึ่งที่ทำตู้ทึบ นะครับทำตู้ทึบเราก็เอารถลูกค้าเนี่ยไปใส่อุปกรณ์ ต่อตู้ทึบเอาไว้นะฮะต่อตู้ทึบเอาไว้แต่ว่าเพลาลอยเนี่ยไปทำมาแล้วอีกร้านหนึ่ง คันนี้นะสเต็ปแบบว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวมากฮะ <laughs> นะใส่แหนบสิบล้อสายย่อนะคุณผู้ชมต้องหล่อมากและแน่เลย นะ แต่ตอนนี้ผมเริ่มกังวลอย่างหนึ่งละดู ที่กระจกรถนะฮะฝนเริ่มลงเม็ดโอ้โหถ้าตกมาตอนนี้กว่ารถลูกค้าจะไปถึงโชว์รูมเละแน่นอนนะตอนนี้เราก็กำลังเดินทาง ไปรับรถให้ลูกค้า ใกล้จะถึงแล้วอีกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนี่แหละน่าจะถึงแล้วแหละ นะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ความหล่อเนี่ยจะหล่อจริงอย่างที่ผมบอกไหมแต่บอกว่าหล่อแน่นอนนะเลนโซ่ เขารับประกันความหล่อ <laughs> โอเคฮะ ตอนนี้ก็มาถึง แยกไฟแดงแล้วนะครับใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่พอถึงแยกไฟแดงนี้ก็ชิดซ้ายเลย ร้านจะอยู่ซ้ายมือ ผมก็เลยประจำเหมือนกัน ออกซ้ายก่อนดีกว่า มันต้องเลยตรงไหนไปอีกวะลืม
เนี่ยเลยนี่แหละ เลยโรงเรียนไปเนี่ย
อ๋อ ข้างขวามันเป็น เผื่อใครมานะใครอยากซื้อตู้ก็มาซื้อได้ข้างหลังเป็นเอข้างขวาเป็น เอ เทค นะครับ เอ เทค อยู่ตรงนี้ เลย เอ เทค มานิดนึงซ้ายมือ นะครับนี่ มันจะมี เนี่ยสังเกตป้ายอันนี้ก็ได้ครับ ป้ายบอกทางเนี่ยที่มันตั้งสูงๆเนี่ยนะครับ นี่หน้าร้านจะเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวซ้าย ของเราเสร็จหรือยังเนาะเพราะว่าเราก็เพิ่งเอารถมานะครับเพราะว่าทำช่วงล่างเสร็จก็เลยย้ายเข้ามานี่ต่อ นี่ ร้านเขาก็มีตู้ทึบสั่งตามขนาดได้นะ จะเอาตู้หัวตรงหัวโตอะไรพวกนี้มีหมดนะครับ สั่งได้หมด นี่ครับ รถเราอยู่นี่ ดูซิเสร็จหรือยัง รถลูกค้าเราอยู่นี่ อ๋อกำลังต่อไฟ แป๊บเดียวสวัสดีครับ ใช่ไหมครับไม่เป็นไรครับพี่เดี๋ยวรอครับ ครับ นี่ครับก็ มี ตู้เมตรแปดสิบนะครับ สองเมตรสิบก็มีทำไว้รอ นี่ตู้เก่ามือสองขายนะคุณผู้ชม ท่านใดที่แบบว่าอยากลองเริ่มต้นวิ่งงานไม่อยากลงทุนเยอะก็ มาซื้อตู้พวกนี้ไปได้นะ เนี่ยเป็นตู้แบบ มือสองก็มี หลังหนึ่งไม่แน่ใจราคาต้องมาถามดูเอานะฮะ ตู้มือสอง มีหลายขนาดหลายแบบแต่ว่ามันต้องเทียบรถอีกทีนึงบางทีความยาวแต่ละรุ่นน่ะ กระบะมันก็ไม่เท่ากันนะครับ ความยาวกระบะไม่เท่ากันแล้วก็ความกว้างกระบะไม่เท่ากัน นี่ อันนี้ทรงเตี้ย อันนี้เมตรแปดสิบ นะฮะเมตรแปดสิบ นี่ถ้าสองเมตรสิบมันจะมันจะต้องต่อขึ้นมาอีกนิดนึง ประมาณสามสิบเซนหนึ่งไม้บรรทัด นะครับ นี่ คอกก็ทำได้ นี่ตู้หัวโต <laughs> มันหัวมันโตจริงแต่ถ้าถามผมผมว่าไอ้ทรงแบบนี้สวยกว่า มันจะเกี่ยวกับการลู่ลมด้วยนะนะครับเขาก็เลยทำทรงตู้มาประมาณนี้ นี่ อ๋อร้านทำช่วงล่างด้วยนะครับ นะ นี่มีลิฟต์นะเปลี่ยนลงเปลี่ยนล้อได้ นะครับ ก็เห็นเขาบอกว่าเหลือต่อระบบไฟ นะครับเพราะว่าไฟในห้องโดยสารห้องเก๋งนะครับ ที่ที่อยู่ข้างหลังตู้มันต้องใช้ได้ด้วย นะครับ เผื่อท่านใดนะอยากมาใช้บริการก็ นี่แหละตามที่เซลล์ต้นทำคลิปขับมาเลย นี่ข้อเขาก็มีนะ สั่งทำได้นะครับเหล็กแซมเลด แป๊บประปา น้ำเงิน นี่ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นรถคอกซิ่งที่เซลล์ต้นใช้คอกครับจะใช้เป็นคอกของงานช่างบึ้งนะ นะครับจะใช้เป็นคอกของงานช่างบึ้งแต่ว่าถ้าเป็นตู้เนี่ย ก็จะทำร้านนี้นะฮะ นี่ นี่ดูคอกที่เสร็จแล้วดูงานเผื่อว่า ท่านใดอยู่ใกล้ๆเคียงนะครับหาร้านอยู่ ก็ลองมาแวะดูเอามาคุยราคาเอา นะครับความสวยความงามก็ตามชอบเอาละกัน นี่ นะครับ มีเก็บรอยเชื่อมงานเชื่อมดูเอาแล้วกันนะครับ ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็เป็นแป๊บประปาเกลียวน้ำเงินหมดแล้วครับ นะถือว่าเป็นมาตรฐานไปเลย ในการใช้เนาะ แล้วก็แต่ละลวดลายนี่ แต่ละลวดลายแต่ละสำนักก็จะไม่เหมือนกันนะครับ หลายๆท่านลวดลายตรงไหนใช่ไหมเนี่ยไอตัวดัดโค้งพวกนี้แหละฮะเนี่ย นะครับแต่ผมเคยก็เคยดูคลิปของช่างบึ้งนะ เอกลักษณ์ช่างบึ้งเขาก็จะเป็นแบบเขาควายเนี่ยมันจะโค้งอย่างนี้แล้วก็ปุ๊บเนี่ยมาเป็นเงี้ยอ่ามันจะเป็นเอกลักษณ์เขาควาย นะครับแต่อันนี้ก็เป็นงานที่ร้านนี้เขาขึ้นเอง ขึ้นโครงเองเชื่อมเอง นะฮะ ผมก็รอรถอีกสักประมาณ ครึ่งชั่วโมง นะก็น่าจะเสร็จ ไม่รู้ว่ากลับไปจะโดนฝนหรือเปล่าเพราะเมื่อกี้ขับคันนี้มาก็โดนฝนไปอยู่หน่อยนึง นะครับ นี่ ดูซิอันนี้เขามีอะไรอ๋อมีเพลาลอยเหมือนกัน แต่ว่าผมไม่ผมก็ไม่ได้ทำเพลาลอยร้านนี้นะครับ นะผมทำคนละร้านกัน นี่ดูเพลาลอยซิเพลาลอยอะไร พี ซี พี วาย ใช่เปล่า อ๋อไม่ใช่เพลาลอยโปร โปรไหม ดูไม่ออกเหมือนกันนะ ที ซี พี วาย หรือโปรโปรครับเพลาโปร ตัวนู้นเพลาโปร คือผมดูออกเพราะว่ามันเขียนว่าโปร <laughs> ไม่งั้นก็ดูไม่ออก อย่างอันนี้มันไม่ได้เขียนไงเพราะว่าถ้า ซี พี พี วาย มันจะปั๊มนูนขึ้นมาของมันว่าเป็น ซี ซี พี วาย แต่คิดว่าน่าจะโปร เพราะเหมือนดูบ่ามันเอาไว้รองรับอันนี้อะไรเงี้ยนะก็ไม่รู้ก็มาถามเอาแล้วกันเผื่อท่านใดอยาก สนใจนี่ กระทะเขาก็มีนะ กระทะ ซี พี ที ซี พี วาย โอ้หนามากกระทะโคตรหนาเลยฮะ สี่ห้าตันสบายสบาย นี่นะ มีที่ตั้งศูนย์ถ่วงล้อ ตั้งศูนย์ไม่มีถ่วงล้อได้ นะครับตั้งศูนย์ไม่มีถ่วงล้อได้ก็ มาทักมาถามมาคุยกับร้านเขาเอาละกันนะครับท่านใดสนใจแบบไหนเนาะ นี่ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เซลต้นก็ขอนั่งรอรถลูกค้าก่อนละกันเดี๋ยวเอา กลับที่สาขาพิมาย นะครับร้านก็อยู่ตรงนี้แหละตามดูต้นคลิปเอาเลยที่ผมขับมาเนาะ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ